แม่เจ้า เอาแล้ว เดี๋ยวเราจะต้องเข้าไปแล้วนะ เข้าไปจริงๆแล้วนะ ไอ้ยะ เปิดประตูทิ้งไว้ได้ไหมอะ ไม่อยากมองเลย เดี๋ยวผมค่อยมาจัดการกับลุง ผมขอสำรวจกันนะ เฮ้ยเอ๊ะนี่ไหนนี่ไง อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย กุญแจเก่าที่เป็นของมิสเตอร์เดอะวอล เฮ้ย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  เฮ้ย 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 อย่าให้กรีด ใคร มาปิดไฟเดี๋ยวกูตีเลย เฮ้ย อะไร ไอ้เหี้ยพ่อมึงอุ้ยไอ้ มึงไอ้อุ้ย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 อะไรอะ อะไรอะ อ๋อสวิตช์อยู่นี่ โอ้ย โอ้ยมึงเล่นกูแล้ว หมุนหมุนหมุนไม่อยากหันหลังไป เดินหน้าไปอย่าดื้อลุง ลุงอย่าดื้อ ลุง ลุงอย่าดื้อลุง ไม่อยากมองมึงกูอยากมองพื้นที่กด C ปุ๊บแล้วปล่อยเลยใช่ไหมโอเคได้ โอเคลุง พร้อมแวนนะลุง โอ้ยเฮีย มึงขึ้นไปเองได้อย่างไร โอ้ เล่นกูก็ตกใจเลย มาป้างไปกับกูไป อย่าดื้ออย่าดื้ออย่าซน อย่าดื้ออย่าซน เลี้ยวโค้งไป เลี้ยวโค้งดีๆ
All right, let's check it out.
เช็คเอาแล้วก็จะได้จบไป กูอยากกลับบ้านแล้วใครมาเปิดหน้าต่างเข้ามา มึงคิดว่ากูไม่รู้เหรอกูปิดไว้ อันนี้คือชื่อว่า อะไรเนี่ยคาซิสสมิธนะอายุ83หัวไหล่ตูดของเราเนี่ยแล้วก็ บันทึกเครื่องหมายต่างๆนะว่ามีอะไรใช่ไหม แล้วก็ เอาไป ลงในระบบคอมพิวเตอร์ มาดูกันดีกว่าอันนี้กดแล หมุนพลิกตัว จึ๊บ แล้วก็อันนี้คืออะไร อันนี้คือแขนป้ามีรอยสักด้วย ไม่มีอะไรเกิดขึ้น โอ้ยอย่าพาบอย เฮ้ยอันนี้ป้ามีรอยช้ำ ไปโดนอะไรจิ้ม เฮ้ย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  เฮ้ย ทำไมอะ อะไร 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 ชี้ทำไม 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 โอ้ย คุณคิดหรือว่าผมจะโง่ไปดู ทำไมเอาแขนลงเดี๋ยวนี้ป้า ป้าจะมาเล่นชาวล็อกแบบนี้ไม่ได้นะ ฮะ จะมาเป็นชาวล็อกแบบนี้ไม่ได้นะ โอ้ย แซ่บหลายเด้อ ได้ให้ไปดูได้ เรื่องนี้เหรอเฮ้ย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  สวิตช์ไฟเราหายไป แล้วอ้าวโอ้ยจิบหายกูไม่น่าหันหลังกลับมาดู โอ้ย โอ้ยตายแล้ว ได้ไปเลยเราจะไม่หันหลังกลับไปเราจะเดินหน้าอย่างเดียว ไปเลย วิ่งได้ไหมวิ่งได้ด้วยวิ่งได้ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยก็วิ่งไปเลย วิ่งไป วิ่งไป อย่าจำสแกร์อันนี้คืออะไร อะไรพระเจ้าได้ทิ้งคุณไว้ทิ้งกูไว้ทำไม โอ้ชีดหลายอันนี้อะไรอีกคือเหมือนเดิม ทิ้งไว้ทำไม I am here อยู่ตรงนี้เหรอ โอ้ยเสียง ใกล้เข้ามา โอ้ย ตะปาจะเฮเลย ป้ามึงหลอกกูป้ามึงหลอกกูไปดู มีอะไรตรงนี้บ้างตาเตอปกติโอเค ปุ๊บพลิกตัวมีไหม ไม่มีอะไรเกิดขึ้น โอเค กลับมีไหมไม่มี เหนื่อยชิบหายแล้วเราต้องไปรายงานยังไงเนี่ยในคอมพิวเตอร์ใช่ไหมโอเค right arm right arm เราต้องพิมพ์ยังไงอ๋อโอเคนะฮะแล้วก็ left arm มี tattoo แค่นั้นเอง name นะฮะ แล้วก็อายุ 83 ปี มีไหม head ไม่มี ขาไม่มี submit โอ้ยมึงจะดังแบบนี้ไม่ได้ โอ้โห เขาใช้
I need to file the copy up front.
ฉันต้องนำสำเนาเนี่ยเอาไปทำอะไร รายงานการทำให้เสียโฉมนะชุดเอกสารงานศพเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับการจัดการผู้ตายฝ่ายด้านบนเนี่ย ไม่สามารถให้อะไรเนี่ยเพื่อให้สามารถใช้การได้ในการรับร้องขอคืออะไรวะ ก็คือเอาไปส่งผมต้องไปส่งกับใครเนี่ย ฮะ เอาไปส่งใคร แล้วเราจะต้อง เรียบร้อย แล้วอันนี้คือกลับบ้านแล้วใช่ไหม0000ใช่ใช่ใช่เราต้องกลับบ้านแล้วป้า โชคดีนะกูไปละกูไม่อยู่ละ ไปละลาก่อน ลาก่อนป้า